Nice.
รสมือยังไม่รู้ค่ะ แต่ลีลาเนี่ยเห็นแน่นะคะ เต็มร้อยไม่หักเลยค่ะ ลิซ่า หนูคือนักแสดงแน่แล้วนะคะ อยู่ๆเชฟลิซค่ะ ก็คึกขึ้นมานะคะ วันนี้ energy คือเต็มขีดเลยทีเดียวค่ะ มาทำขนมให้เพื่อนๆกิน ใครทำให้ใครกินก่อนงงมาก
Oil. Oil. Okay. Um, I don't have things to. I'll I'll trust Alice on this.
แหม่ราวกับทำอยู่ในดิสนีย์แลนด์นะคะ ดูลีลาก่อนทำเสร็จกี่โมงหนูลิสนะคะ อันนี้เป็นบราวนี่นะคะ สูตรไม่ซ้ำเพราะจำไม่เคยได้จริงๆ และที่สำคัญคือแอดเนี่ยงงมากว่าน้องอ่านตำรามาก่อนไหม หรือว่าน้องใช้ดูแม่ๆที่พิมพ์ขึ้นมานะคะ นี่พี่ก็ทำไม่เป็นลูกนะ มีแม่ๆคนไทยด้วย แล้วก็มีคนลุ้นตลอดทั้งคลิปค่ะ บอกว่า oil oil คือตอนนี้ต้องใส่ oil แล้วนะ บางคนก็บอกว่า no no ใส่นู่นใส่นี่นะคะ น้องก็อ่าทำตามคำบอกค่ะนี่ อืม เลิศนะ เชฟพี่ลิศ
Okay. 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 Oil. Huh? Here. Oh. Oh, that was water? Oh, I thought it was oil. Okay. And then uh, mix it. Okay. Okay.
เอ็นดูค่ะ
I'll,
แฟนๆ บอกว่าได้เวลา mix นะคะ ก็คนใหญ่เลยแม่ ที่สำคัญก่อนหน้านี้ยังหาอุปกรณ์ไม่เจอด้วย บอกว่านี่บ้านหนูละ แต่ของอยู่ตรงไหนไม่รู้นะคะ โอ้โห วันนี้แค่คลิปอาหาร เชฟพี่ลิสนี่คือสร้างมีมเต็มจักรวาลโซเชียลแล้ว แล้วแอดอยากให้ดูจังหวะนี้ ลาดเข้าไป ป๊าบ คือแบบ โอเคแหละ หนูตวงมาแล้วก็จริงลูก แต่มันต้องค่อยๆ อันนี้คือลงไปแบบ อืม แล้วคนใหญ่เลยนะ และเดี๋ยวดูหน้าตานะ ไม่ค่อยจะมั่นใจนะ ตอนที่แบบ ฮะ เข้าอบได้แล้วเหรอคะ เออ นี่นี่ ลีลาเธอนะ ไม่ธรรมดาจริงๆ
What do you guys think about about this? It's it's okay to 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 bake. It's it's okay to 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 bake.
ฮาหนักมากนะคะ ทั้งคนทั้งเต้นอยู่คนเดียวจะถามว่า it's okay to bake และดูทำหน้าอะไรจะเบะแรงขนาดนั้น หนูต้องมั่นใจลูก ต้องมั่นใจนะ เพราะว่าถึงปล่อยประมูลเนี่ยมูลค่าก็มหาศาล กินได้หรือเปล่าไม่รู้ แต่นี่มันมาจากน้ำมือของลาลิสาเลยนะคะ it's okay to bake เออ อันนี้พีคจริงนะ ซึ่งแม่ๆก็คงแบบ ใจหนึ่งก็รักอีกใจจะบอกลูกตรงๆได้ไหมว่า <laughs> มันน่าจะกินพอได้อะลูก ซึ่งเหตุการณ์ใน bubble วันนี้นะคะโอ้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 มีกอดมีจุ๊บ ซึ่งเหตุการณ์ใน bubble วันนี้นะคะ เขาก็เรียกว่าทำให้แอดนึกถึงบรรยากาศนะน้ำเลมอนเนดแก้วที่แล้วเลย ที่พี่อลิสก็คือผลักมืออย่างไวนะคะ รอบนี้ก็อีกแล้วค่ะ เอาอะไรให้พี่เขากินพี่เขาผลักไว้ก่อนเลยนะ เขากลัวเสียชีวิตนะ ซึ่งไม่รู้ว่าน้องเนี่ยทำประกันสุขภาพให้พี่อลิสด้วยหรือเปล่านะคะ แหมยังกล้าให้พี่เขาลองอีกนะ ส่วนตัวเองอะเลยจะกล้าชิมไม่มีทางนะคะ แล้วก็ขยันหาทำค่ะ เรียกว่า จะนำเสนอชีวิตมุมไหนก็ได้อะแต่รักการทำอาหารนี่ก็เอ็นดูนะทำเองก็ไม่กล้ากินเองอะ
And
นักเลงปะล่ะ
while I was like <laughs> going down to get my shoes, the pants cracked. <laughs> Ripped. Sorry, my pants ripped. And I was so shocked. I was like, uh. So I <laughs> called Alice. I'm like, Oni, there's like, do you wanna know like
และอีก เรื่องที่เล่าออกรถนะคะ เรียกว่าสารภาพกันในครัวเลยทีเดียวนะ คะ
air just happened?
อันนี้ก็คือตีท้ายครัวของแท้นะคะ ก็คือน้องลิสเล่าว่าในงาน เอฟ วัน นะ เราก็นึกว่าแบบเฮ้ยน้องคูลๆมาเจ๊ๆอะใส่ยีนอะไรอย่างงี้นะ น้องบอกบ่ใจจริงๆเนี่ยน้องจะต้องมีกางเกงหนังนะคะ แบบมาอย่างสวยอย่างเก๋เลยนะ เข้ากับเสื้อแจ็คเก็ตน้องนะคะ แต่เผอิญว่าน้องค่ะ ก้มลงหยิบรองเท้า กางเกงขาดแควกสิแม่ น้องแบบ <laughs> ช็อกแล้วน้องบอกเออมันไม่เคยเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้มาก่อนเลยนะ ก็เลยตามพี่อลิสค่ะบอกว่าเอากางเกงหนูมาหน่อยนะคะ เอาจริงๆนะด้วยความเป็นแฟชั่นไอคอนไม่รู้เลยว่านั่นเป็นการแก้ปัญหาหน้างานนึกว่าน้องคิดมาดีแล้ว เพราะมันออกมาดูดีมากนะคะ นี่ก็คือเป็นเรื่องที่สารภาพกันหน้าเตาหน้าขนมอบเลยนะคะทุกคนและเราจะทิ้งท้ายด้วยช่วงที่น้องรออบขนมนะคะ มาดูกันว่าซุปตาระดับโลกเขาทำอะไรกันทุกคนนะ ส่วน part ที่น้องพาชมบ้านเดี๋ยวแอดค่อยทำให้ดูแล้วกันนะจ๊ะ ซนมากดุกดิกมาก รักนะ แต่ใครจะชิมก็ชิมนะคะ แอดขอบายนะ <laughs> แซวๆค่ะ เดี๋ยวเชฟก็เสียใจ มิชลินยังอายเลยนะคนเดียวบอกเลย